จงหลับตาลงช้าๆ และลองสำรวจใจของท่านในขณะนี้ มีเรื่องใดบ้างที่ทำให้ท่านรู้สึกหนักอึ้ง มนุษย์เราใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต เพื่อวิ่งหาความสุข และพยายามผลักไสความทุกข์ให้พ้นตัวไป แต่ทำไมยิ่งเราพยายามแก้ไข ยิ่งเราพยายามสู้กับความทุกข์ ใจของเรากลับยิ่งเหนื่อยล้า และรู้สึกว่าปัญหาเหล่านั้นกลับยิ่งขยายตัวใหญ่ขึ้น ยินดีต้อนรับสู่ปลูกธรรมะในใจ พุทธประวัติและหลักธรรมเชิงลึก ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าทำไมแก้ทุกข์เท่าไหร่ยิ่งหนักกว่าเดิม เราจะร่วมกันแกะรอยหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ในหลักจิตวิทยาพุทธ และพระไตรปิฎก เพื่อทำความเข้าใจว่า บางครั้ง วิธีการที่เราใช้แก้ทุกข์นั่นเอง คือสิ่งที่สร้างทุกข์ใหม่ขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว เราจะเดินทางผ่านกลไกของจิตใจ เพื่อค้นพบว่าการดับทุกข์ที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มที่การเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เริ่มที่การหยุดสร้างเงื่อนไขแห่งความทุกข์ภายในใจของเราเอง ชีวิตคือการเดินทางผ่านกระแสของอารมณ์ที่หมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น สิ่งแรกที่เรามักจะทำคือการปฏิเสธ เราไม่ชอบความรู้สึกนี้ เราไม่อยากให้มันอยู่กับเรา เราจึงเริ่มกระบวนการแก้ไขด้วยการพยายามหนี หรือไม่ก็พยายามสู้ ในทางธรรม ความทุกข์เปรียบเสมือนลูกศรที่ยิงมาถูกร่างกายเรา ลูกศรดอกแรกคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ความสูญเสีย ความผิดหวัง หรือความเจ็บป่วย ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากในฐานะมนุษย์ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกข์นั้นหนักขึ้นเป็นทวีคูณ คือลูกศรดอกที่สองที่เรายิงซ้ำลงไปในแผลเดิม นั่นคือความคิดและความยึดมั่นของเราเอง เมื่อเราพยายามแก้ทุกข์ด้วยความอยากที่แฝงไปด้วยความรุนแรง เช่น อยากให้ปัญหานี้จบไปเดี๋ยวนี้ หรือทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับเรา ความอยากนี้เองคือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่าตัณหา ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์โดยตรง การแก้ทุกข์ด้วยตัณหาจึงเปรียบเสมือนการพยายามดับไฟด้วยน้ำมัน ยิ่งราดลงไปไฟยิ่งลุกโชน ยิ่งพยายามแก้ด้วยใจที่รุ่มร้อน ปัญหายิ่งดูซับซ้อน และหนักหนากว่าความเป็นจริงหลายเท่า ดังนั้น ความเข้าใจผิดเบื้องต้นของการแก้ทุกข์ คือการที่เรามุ่งเป้าไปที่การทำลายตัวปัญหาภายนอก โดยลืมมองกลับมาที่แรงผลักดันภายในใจ หากเรายังไม่เข้าใจว่า เรากำลังยิงลูกศรดอกที่สองใส่ตัวเองอยู่ การวิ่งหาทางออกจะกลายเป็นการเดินลึกลงไปในเขาวงกตที่หาจุดจบไม่ได้
เมื่อเราเริ่มตระหนักแล้วว่า การแก้ทุกข์ด้วยความรุ่มร้อนนั้นไม่เป็นผล เราต้องกลับมาพิจารณาถึงรากเหง้าที่แท้จริงของการที่ทุกข์นั้นเกาะติดใจเราไม่ยอมไปไหน สาเหตุที่การแก้ทุกข์ยิ่งทำยิ่งหนัก เป็นเพราะเรามักจะแก้ที่ผล แต่ไม่เคยเหลียวแลที่เหตุ ในทางพุทธศาสนา ความทุกข์คือสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องละ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่สอนให้ละทุกข์ แต่ให้กำหนดรู้ทุกข์ นั่นเป็นเพราะว่า ทุกข์เปรียบเหมือนอาการของโรค หากเราเพียงแต่กินยาแก้ปวดเพื่อดับอาการชั่วคราว แต่ไม่เคยตรวจหาเชื้อโรคที่เป็นต้นเหตุ โรคนั้นก็จะกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทวีความรุนแรงขึ้น การที่เราพยายามแก้ทุกข์ด้วยการเบี่ยงเบนความสนใจ เช่น ออกไปเที่ยว การซื้อของ หรือการจมอยู่กับความบันเทิง คือการพยายามละอาการปวดเพียงชั่วคราว แต่ในขณะที่เรากำลังหาความสุขมาลบทุกข์อยู่นั้น ความอยากหรือตัณหาในใจเรากำลังเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆ เรากลายเป็นคนที่เสพติดความสุขเพื่อหนีความจริง และเมื่อความสุขชั่วคราวนั้นจางหายไป ความทุกข์เดิมที่ถูกกดเก็บไว้จะกลับมาทวงคืนพื้นที่ด้วยพลังที่มากกว่าเดิม การที่ทุกข์ยิ่งหนักเป็นเพราะเราสะสมความกลัวต่อความทุกข์ไว้ในใจ เมื่อเห็นความทุกข์เพียงเล็กน้อย จิตจะปรุงแต่งไปถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง สร้างภาพฉายแห่งความล้มเหลวและความเจ็บปวดซ้ำๆ จนใจไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับความสงบ การแบกความกลัวในอนาคตมารวมกับความเจ็บปวดในปัจจุบัน คือภาระที่หนักเกินกว่าที่จิตใจดวงหนึ่งจะรับไหว การหลบหนีความจริงด้วยความสุขชั่วคราว ไม่ใช่การแก้ทุกข์ แต่เป็นการกักตุนความทุกข์ไว้ในภายในจิตใจ ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่า ความทุกข์คือศัตรูที่ต้องกำจัดทำให้เราเสียพลังงานไปกับการต่อสู้ที่ไม่มีวันชนะ แทนที่จะใช้พลังงานนั้นมาเพื่อการสังเกตและเรียนรู้ตามความเป็นจริง
กลไกหนึ่งที่ทำให้การแก้ทุกข์กลายเป็นความล้มเหลว คือสิ่งที่เรียกว่า ความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปทาน เรามักจะแก้ทุกข์ด้วยความรู้สึกว่า นี่คือทุกข์ของฉัน หรือฉันเป็นผู้ทุกข์ เมื่อเราเอาตัวตนเข้าไปแบกรับความรู้สึกนั้น ความทุกข์จะเปลี่ยนสภาพจากความรู้สึกตามธรรมชาติ กลายเป็นภาระส่วนตัวที่หนักอึ้ง ลองจินตนาการถึงพายุที่พัดผ่านเข้ามา หากบ้านของเราเปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้ ลมก็เพียงพัดผ่านไป แต่หากเราพยายามจะจับลมพายุนั้นไว้ในห้อง หรือพยายามจะใช้มือกั้นพายุไม่ให้พัดผ่าน เราจะพบว่ามันเป็นเรื่องที่เหนื่อยเปล่าและอันตราย จิตใจของเราก็เช่นกัน เมื่อมีความโศกเศร้าหรือความผิดหวังเกิดขึ้น หากเราเพียงแค่มองดูมันในฐานะปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วต้องดับไป ความทุกข์นั้นจะสั้นและเบาบาง แต่ในทางปฏิบัติ เรามักจะเข้าไปทำตัวเป็นเจ้าของความทุกข์นั้น เราเฝ้าถามซ้ำๆว่าทำไมต้องเป็นฉัน คำว่าฉันนี่เองคือตัวที่ขยายขนาดของปัญหาให้ใหญ่โตมโหฬาร การแก้ทุกข์ด้วยการสร้างตัวตนขึ้นมารับทุกข์ จึงเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับสิ่งที่หนักอยู่แล้ว ยิ่งเราพยายามควบคุมสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ ยิ่งเราพยายามบงการให้คนอื่นเป็นอย่างใจเรา หรือสั่งให้โลกหมุนตามความปรารถนาของเรา ความผิดหวังจะยิ่งสะสมเป็นแรงเสียดทานในใจ แรงเสียดทานนี้เองที่ทำให้ทุกข์นั้นหนักกว่าเดิม เพราะมันผสมไปด้วยความโกรธ ความแค้น และความรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม ความทุกข์ที่แท้จริงอาจจะมีน้ำหนักเพียงแค่หนึ่งกิโลกรัม แต่ความยึดถือว่าเป็นเรา และความต้องการควบคุมโลกภายนอก เพิ่มน้ำหนักให้มันเป็นร้อยเป็นพันกิโลกรัม การลดน้ำหนักของความทุกข์จึงไม่ใช่การกำจัดสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการถอนตัวตนออกจากการแบกรับสิ่งเหล่านั้น
เมื่อเราพูดถึงการแก้ทุกข์ที่ผิดพลาด เราไม่อาจมองข้ามเรื่องกับดักของความคิด มนุษย์เรามีความเชื่อว่า หากเราคิดถึงปัญหาบ่อยๆ เราจะหาทางออกได้ แต่ในความเป็นจริง การคิดวนเวียนอยู่กับความทุกข์ มักจะกลายเป็นการตอกย้ำร่องความเจ็บปวดให้ลึกขึ้น การแก้ทุกข์ด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว เปรียบเหมือนการพยายามมองหาของที่ตกอยู่ในโคลนตม ยิ่งเราเอามือไปกวนน้ำให้ขุ่นเพื่อหาของ น้ำนั้นยิ่งดำมืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย สิ่งที่ควรทำคือนิ่งสงบเพื่อให้โคลนตกตะกอน แล้วเราจะเห็นสิ่งที่อยู่ใต้น้ำได้อย่างชัดเจนเอง บ่อยครั้งที่เราแก้ทุกข์ด้วยการวิเคราะห์สาเหตุภายนอกอย่างไม่จบสิ้น เราโทษดินฟ้าอากาศ โทษโชคชะตา หรือโทษบุคคลอื่น การมองออกไปข้างนอกทำให้ใจเราไม่มีที่ยึดเหนี่ยว เพราะเราไม่สามารถไปแก้ไขใครได้จริงๆ เมื่อเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ เราจึงรู้สึกไร้พลังและยิ่งทุกข์หนักกว่าเดิม
พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรากลับมามองที่ผัสสะ หรือจุดกระทบระหว่างอายตนะกับโลกภายนอก เมื่อตาเห็นรูปที่ไม่อยากเห็น หรือหูได้ยินเสียงที่ไม่พึงใจ ความทุกข์ไม่ได้เกิดที่รูปหรือเสียงนั้น แต่มันเกิดที่ความยินดียินร้ายภายในใจเราเอง การแก้ทุกข์ที่ถูกทางจึงต้องย้อนกลับมาที่ต้นทาง คือการมีสติคอยสังเกตใจที่กำลังดิ้นรน หากเราแก้ทุกข์ด้วยการด่าทอ หรือใช้ความรุนแรงทั้งทางคำพูด และจมอยู่กับความคิดพยาบาท เรากำลังสร้างอกุศลจิต ซึ่งเป็นพลังงานด้านมืดที่กัดกินใจเราเอง พลังงานนี้จะดึงดูดความวุ่นวายเข้ามาสู่ชีวิตมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมปัญหาถึงรุมเร้าไม่จบสิ้นเสียที ดังนั้น ความคิดวนเวียนคือคุกที่ไร้กรงขัง ยิ่งพยายามแก้ทุกข์ด้วยการคิดถึงมันซ้ำๆ ใจยิ่งอ่อนแอลง การเปลี่ยนทิศทางการมองจากโลกภายนอก กลับมาสู่กระบวนการทำงานของจิต คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเห็นว่า ปัญหาบางอย่างอาจไม่ต้องแก้ที่เหตุการณ์ แต่ต้องแก้ที่การรับรู้ของเราเอง
เดินทางมาถึงกึ่งกลางของความเข้าใจ การแก้ทุกข์ที่ยิ่งทำให้หนักกว่าเดิม มักเกิดจากการที่เราขาดความเห็นที่ถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐิ เรามักจะมองว่าความทุกข์เป็นสิ่งผิดปกติ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในชีวิตของเรา ความเชื่อเช่นนี้ทำให้เรากลายเป็นคนขี้ตกใจ และคอยระแวดระวังจนเกินไป ความจริงที่แสนเรียบง่ายแต่ยอมรับได้ยากคือ โลกนี้มีความทุกข์เป็นปกติ เมื่อเราไม่ยอมรับความเป็นปกติของโลก เราจึงพยายามจะฝืนธรรมชาติ การฝืนธรรมชาตินี่เองคือภาระที่หนักที่สุด พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา รวมถึงความทุกข์ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ด้วย แต่ทำไมเราถึงรู้สึกว่าทุกข์มันไม่ดับ นั่นเป็นเพราะเราเติมเชื้อไฟให้มันอยู่ตลอดเวลา ผ่านความอยากที่จะให้มันหายไป ความอยากให้ทุกข์หายไป เรียกว่า วิภวตัณหา ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่ทำให้จิตใจดิ้นรน เมื่อใจดิ้น ทุกข์ก็ขยายตัว ลองนึกถึงคนที่ตกหล่มโคลน ยิ่งดิ้นรนด้วยความตกใจ ยิ่งจมลงไปลึกกว่าเดิม สิ่งที่ควรทำคือ ตั้งสติให้นิ่ง หาที่ยึดเหนี่ยวที่มั่นคง แล้วค่อยๆขยับตัวขึ้นมา การแก้ทุกข์ที่ผิดวิธี คือการพยายามสร้างเกราะป้องกันที่ทำมาจากทิฏฐิมานะ เราแสร้งทำเป็นเข้มแข็ง เราปิดกั้นความรู้สึก หรือเราพยายามพิสูจน์ว่าเราถูก การทำเช่นนี้ทำให้ใจเราแข็งกระด้างและเปราะบาง พร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อเมื่อเจอกับแรงกระทบใหม่ๆ ในทางตรงกันข้าม การเปิดใจยอมรับความจริงว่า เออ ตอนนี้มันทุกข์นะ คือจุดเริ่มต้นของการคลายปม ความทุกข์ที่ถูกยอมรับจะลดความรุนแรงลงทันที เพราะไม่มีแรงต้านจากตัวตนของเราอีกต่อไป ความทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้แบก และไม่ได้มีไว้ให้หนี แต่มันมีไว้ให้เรียนรู้เพื่อจะก้าวข้าม เมื่อเรายอมรับว่า ทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติตามหลักอนิจจัง เราจะเลิกเสียพลังงานไปกับการฝืนธรรมชาติ และเริ่มพบกับความสงบที่อยู่ท่ามกลางพายุของปัญหา ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้การแก้ทุกข์กลายเป็นภาระที่หนักหนาสาหัส คือความประมาทในสติ ในยามที่เราเผชิญกับวิกฤต เรามักจะสูญเสียการควบคุมตนเอง และปล่อยให้สัญชาตญาณดิบนำทาง สัญชาตญาณที่ว่านี้คือการโต้ตอบด้วยความโกรธ หรือการจมดิ่งลงในความเศร้าโดยไม่มีที่สิ้นสุด คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าการแก้ทุกข์คือการทำอะไรบางอย่างกับโลกภายนอก แต่พุทธศาสนาชี้ให้เห็นว่า การแก้ทุกข์ที่แท้จริง คือการหยุดทำอะไรบางอย่างกับโลกภายใน นั่นคือการหยุดปรุงแต่ง เมื่อมีคำพูดร้ายๆมากระทบหู จบเพียงแค่นั้นคือสติ แต่ถ้าเราปรุงแต่งต่อว่า เขาดูถูกเรา เขาไม่เห็นหัวเรา เราต้องเอาคืน นี่คือการเริ่มปรุงยาพิษให้ตัวเองกิน การแก้ทุกข์ด้วยการเอาคืน หรือการพยายามกู้หน้าคืนมา ยิ่งทำให้เรื่องราวลุกลามใหญ่โต จากปัญหาคนสองคนกลายเป็นเรื่องของครอบครัว หรือเป็นเรื่องของสังคม ความหนักที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากปัญหาเริ่มต้น แต่มันมาจากผลพวงของการแก้ปัญหาด้วยอวิชชา ในหลายกรณีเราพยายามแก้ทุกข์ด้วยการแสวงหาที่พึ่งผิดๆ เช่น การไปอ้อนวอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการพึ่งพิงอำนาจภายนอก ซึ่งเป็นการฝากความหวังไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อผลไม่เป็นไปตามหวัง เราก็ทุกข์ซ้ำซ้อนและรู้สึกเคว้งคว้างกว่าเดิม พระพุทธเจ้าทรงย้ำว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายถึงการใช้สติปัญญาของตนเองในการพิจารณาหาทางออก การมีสติคือมีที่พึ่งที่มั่นคงที่สุด เพราะสติจะช่วยแยกแยะระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกของเรา เมื่อแยกออกจากกันได้ ความทุกข์จะกลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่ถูกเฝ้ามอง ไม่ใช่สิ่งที่เข้ามากัดกินใจ ดังนั้น การโต้ตอบโลกด้วยสัญชาตญาณที่ไร้สติ คือการสร้างโซ่ตรวนที่ผูกมัดตัวเราไว้กับปัญหาให้แน่นหนาขึ้น การหยุดนิ่งเพื่อสังเกตการปรุงแต่งของจิต คือการตัดวงจรแห่งทุกข์ที่มีประสิทธิภาพที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง หากเราลองสังเกตให้ดี การแก้ทุกข์ที่ยิ่งทำยิ่งหนัก มักเกี่ยวข้องกับความคาดหวัง เรามักกำหนดเวลาให้ความทุกข์ว่า มันควรจะจบลงเดี๋ยวนี้ หรือกำหนดเงื่อนไขว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นแบบนั้น ฉันจะไม่มีวันมีความสุข การตั้งเงื่อนไขต่อความสุข คือการขังตัวเองไว้ในกรงขังแห่งความผิดหวังล่วงหน้า พุทธธรรมสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ แต่การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การละทิ้งการวางแผน หรือการไม่แก้ปัญหา แต่มันคือการทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังในตอนนี้ โดยไม่เอาใจไปผูกติดกับผลลัพธ์ที่ยังมาไม่ถึง มีเรื่องเล่าเปรียบเทียบว่า การแก้ทุกข์ผิดวิธี เหมือนการแบกก้อนหินไว้บนบ่า เพื่อจะเดินไปหาความสุข ยิ่งเดินไปไกลเท่าไหร่ ก้อนหินยิ่งดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆ เราเฝ้าถามคนข้างทางว่าทำไมก้อนหินนี้หนักจัง มีทางไหนจะช่วยให้เบาลงไหม แต่ไม่มีใครช่วยเราได้ จนกว่าเราจะตระหนักได้เองว่า เราเป็นคนแบกมันอยู่ และเพียงแค่ปล่อยมือ ก้อนหินนั้นก็ร่วงลงสู่พื้นทันที แต่ทำไมการปล่อยมือถึงยากนัก เป็นเพราะเรากลัวว่าถ้าเราปล่อยทุกข์ไป เราจะกลายเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ หรือกลัวว่าปัญหาจะลามปาม ความจริงคือ การปล่อยวางความยึดมั่น ไม่ใช่การทอดทิ้งปัญหา แต่คือการวางอารมณ์ที่หนักอึ้งลง เพื่อให้เรามีสติปัญญาที่โปร่งเบา ไปจัดการกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด การแก้ทุกข์ที่ถูกทางคือ การแก้ด้วยเมตตา เริ่มจากการเมตตาต่อตนเองก่อน อย่ากลด่าตัวเองที่ทำพลาด อย่ากดดันตัวเองให้ต้องเก่ง หรือต้องหายทุกข์เร็วๆ ความเมตตาจะทำให้ใจนุ่มนวล และใจที่นุ่มนวลนี่เองที่ปัญหาหรือความทุกข์จะเกาะติดได้ยากที่สุด เหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนใบบัว ดังนั้น ความคาดหวังคือเชื้อเพลิงของความทุกข์ที่ร้ายกาจที่สุด การเปลี่ยนจากการตั้งเงื่อนไขมาเป็นการยอมรับและทำหน้าที่ในปัจจุบันด้วยใจที่เมตตาต่อตนเอง จะช่วยสลายน้ำหนักที่แบกไว้ และเปิดทางให้ปัญญาได้เข้ามาทำหน้าที่แทนอารมณ์
เมื่อเราเข้าใกล้แก่นแท้ของการดับทุกข์ เราจะเริ่มเห็นว่าการที่ทุกข์ยิ่งหนัก เป็นเพราะเราขาดปัญญาในไตรลักษณ์ โดยเฉพาะเรื่องของอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ เรามักจะสร้างเรื่องเล่าเกี่ยวกับความทุกข์ของเราขึ้นมาซ้ำๆ เช่น ฉันคือคนที่โชคร้ายที่สุด ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย ชีวิตฉันพังทลายแล้ว เรื่องเล่าเหล่านี้คือการสร้างอัตตาที่แข็งแกร่ง ยิ่งเราเล่าเรื่องนี้ให้ตัวเองฟังบ่อยเท่าไหร่ เรายิ่งเชื่อว่ามันเป็นจริง และความเชื่อนี้เองที่กลายเป็นคุกที่หนาแน่นที่สุด การแก้ทุกข์ด้วยการตอกย้ำเรื่องเล่าที่เลวร้าย คือการสร้างบาดแผลทางใจให้ลึกซึ้งเกินกว่าเหตุปัจจัยจริง ในหลักปฏิบัติเพื่อทางพ้นทุกข์ ท่านสอนให้เราตัดกระแสความนึกคิด ไม่ใช่การห้ามคิด แต่คือการรู้เท่าทันว่าความคิดเป็นเพียงสังขารที่ปรุงแต่งขึ้นมา มันไม่ใช่ตัวตนของเรา และมันไม่ใช่ความจริงแท้ เมื่อเรามองเห็นความทุกข์เป็นเพียงสภาวะธรรมอย่างหนึ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไป ความหนักจะหายไปทันที เหลือเพียงความจริงของสิ่งที่ต้องจัดการ การแก้ทุกข์ที่หนักหนาสาเหตุหนึ่ง มาจากการที่เราเปรียบเทียบทุกข์ของเรากับคนอื่น บางครั้งเรามองเห็นคนอื่นดูมีความสุข แล้วเราก็กลับมาตอกย้ำความทุกข์ของตัวเองว่าทำไมไม่เป็นอย่างเขา ความริษยาและความน้อยใจที่แฝงมากับการแก้ทุกข์ คือการเพิ่มพิษร้ายแรงเข้าสู่จิตใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามองเห็นความเป็นสากลของความทุกข์ มนุษย์ทุกคนต่างมีภาระ มีความเจ็บปวด และมีจุดจบที่ความตายเหมือนกัน เมื่อเรามองเห็นทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ ใจเราจะเริ่มคลายจากความเห็นแก่ตัว และขยายขอบเขตของความเข้าใจออกไป ทำให้ทุกข์ของเราที่เคยดูใหญ่โต กลับเล็กลงเมื่อเทียบกับมหากระแสแห่งความทุกข์ของโลก ดังนั้น เรื่องเล่าที่ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อสร้างตัวตนผู้รับทุกข์ คือภาระที่หนักเกินจำเป็น การทำลายคุกแห่งความคิดด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งว่าไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ จะช่วยให้เรามองเห็นปัญหาเป็นเพียงสิ่งที่ต้องเผชิญ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเข้ามากัดกินจิตวิญญาณของเราอีกต่อไป
ในช่วงท้ายของการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจกลไกแห่งทุกข์ เราต้องกลับมาพูดถึงพลังแห่งการยอมรับ หลายท่านอาจกังวลว่า การยอมรับความทุกข์จะทำให้เรากลายเป็นคนอ่อนแอ หรือยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่ในทางธรรม การยอมรับคือความเข้มแข็งที่ลุ่มลึกที่สุด การยอมรับไม่ใช่การยอมจำนน แต่มันคือการหยุดรบกับความจริง เมื่อเราหยุดรบกับความจริง พลังงานที่เคยสูญเสียไปกับการต่อต้าน ความโกรธ และการปฏิเสธ จะถูกดึงกลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว พลังงานที่รวมตัวกันนี้เองที่เรียกว่าสมาธิ เมื่อมีสมาธิ ใจจะมีความมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับลมปากคน หรือเหตุการณ์ที่ผันผวน การแก้ทุกข์ที่ยิ่งทำยิ่งหนัก มักเกิดจากใจที่พร่อง เราพยายามเอาสิ่งภายนอกมาเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไป แต่ไม่ว่าเราจะหามาได้มากเท่าไหร่ ใจที่ไม่มีความสันโดษก็จะรู้สึกไม่อิ่มตัวอยู่เสมอ การกลับมาเรียนรู้ที่จะพอและเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน คือการสร้างภูมิคุ้มกันความทุกข์ที่ยอดเยี่ยม พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบความทุกข์เหมือนกำมือของทราย ยิ่งเราบีบแน่นเท่าไหร่ทรายยิ่งหลุดรอดออกไปและทำให้เจ็บมือ แต่หากเราเพียงแค่แบมือออกทรายนั้นก็ยังคงอยู่ในมือ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงบีบและไม่เจ็บปวด การปฏิบัติธรรมเพื่อดับทุกข์จึงไม่ใช่การไปหาอะไรเพิ่ม แต่เป็นการถอดถอนสิ่งที่เกินออกไป ถอดความอยากออก ถอดความยึดถือออก และถอดทิฏฐิที่ผิดออก เมื่อใจเริ่มเบาบางจากสิ่งเหล่านี้ เราจะพบว่าพื้นที่ว่างในใจเพิ่มขึ้น พื้นที่ว่างนี้เองคือความสุขที่แท้จริงที่ไม่ต้องอิงอาศัยสิ่งใด เป็นความสงบที่อยู่เหนือความรุ่มร้อนทั้งปวง แม้ปัญหาภายนอกจะยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ แต่ใจของเราก็ได้พ้นจากอำนาจครอบงำของปัญหานั้นแล้ว
เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปของคำถามที่ว่าทำไมแก้ทุกข์เท่าไหร่ยิ่งหนักกว่าเดิมคำตอบทั้งหมดสรุปลงที่จุดเดียว คือการที่เราพยายามแก้ทุกข์ด้วยจิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝน จิตที่ไร้สติและปัญญา ย่อมถูกตัณหาและอวิชชาชักจูงให้สร้างกรรมใหม่ที่ผูกมัดตัวเองแน่นหนาขึ้น การแก้ทุกข์ที่ยั่งยืนที่สุดตามแนวทางพุทธศาสนา ไม่ใช่การเปลี่ยนเหตุการณ์ แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเหตุการณ์นั้น จากเดิมที่เคยเป็นผู้ทุกข์ เปลี่ยนมาเป็นผู้ดู จากเดิมที่เคยขัดขืน เปลี่ยนมาเป็นเข้าใจ และจากเดิมที่เคยแบกรับ เปลี่ยนมาเป็นวางลง เมื่อเราเริ่มฝึกสติอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นความจริงว่า ทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป มันมาเป็นพักๆ เหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านฟ้า หากเราไม่เอาเชือกไปผูกเมฆไว้ เมฆก็ย่อมเคลื่อนที่จากไปตามทางของมันเอง ชีวิตที่ปราศจากความทุกข์ไม่จริง แต่ชีวิตที่ไม่ทุกข์ไปกับความทุกข์นั้นเป็นไปได้จริง มรดกทางธรรมที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้เรา คือเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการจัดการกับชีวิต ศีลช่วยให้เราไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่จากความวุ่นวายภายนอก สมาธิช่วยให้ใจมีกำลัง ไม่สั่นคลอนไปกับพายุอารมณ์ และปัญญาช่วยให้เราเห็นแจ้งถึงรากเหง้าของตัณหา และถอนมันออกไปจากใจ หากวันนี้ท่านยังรู้สึกว่า ทุกข์ที่แบกอยู่นั้นหนักเหลือเกิน ลองหยุดวิ่งหาวิธีแก้แบบเดิมๆดูสักพัก ลองกลับมาหายใจเข้าลึกๆ ยอมรับความจริงในปัจจุบัน แล้วพิจารณาดูว่า มีก้อนหินก้อนไหนบ้างในใจ ที่ท่านสามารถวางลงได้ในตอนนี้ การเริ่มต้นวางก้อนหินเพียงก้อนเดียว คือจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในท้ายที่สุด ความทุกข์ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราพ่ายแพ้ แต่มันมีไว้เพื่อขัดเกลาใจเราให้ผุดผ่องยิ่งขึ้น ยิ่งเราเข้าใจความทุกข์ลึกซึ้งเท่าไหร่ ความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นจะยิ่งงดงามขึ้นเท่านั้น ซีรีส์ทำไมแก้ทุกข์เท่าไหร่ยิ่งหนักกว่าเดิม จบลงตรงนี้ แต่การปฏิบัติในใจของท่านเพิ่งเริ่มต้น ขอให้ทุกท่านพบกับความว่างที่สว่างไสวัย และขอให้ปัญญาที่เกิดจากการฟังในวันนี้ เป็นประทีปนำทางให้ท่านก้าวข้ามทุกพายุแห่งอารมณ์ไปสู่ความสงบเย็นที่แท้จริง ขอขอบคุณที่ร่วมสดับธรรมและร่วมเดินทางไปกับปลูกธรรมะในใจ พุทธประวัติและหลักธรรมเชิงลึก หากเรื่องราวนี้ช่วยให้ใจท่านเบาบางลงได้แม้เพียงเล็กน้อย เราขอเชิญชวนให้ท่านนำข้อคิดเหล่านี้ไปปรับใช้และแบ่งปันแก่ผู้ที่กำลังตกอยู่ในความทุกข์ เพื่อร่วมกันสร้างสังคมแห่งสติและปัญญาสืบไป จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอความสงบสุขจงเป็นของท่านทุกคน สวัสดีครับ